สวัสดีครับ ก็โจหนุ่มเรือน้อยหน้ามนคนพังงาเดิมนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ตลาดน้ำขวัญเรียมเป็นตลาดน้ำอีกหนึ่งแห่งที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับ ใครที่มีเวลาว่างหนึ่งวัน หรือว่า ไม่รู้จะไปไหนลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมตลาดน้ำขวัญเรียมได้นะครับ การเดินทางมาตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ มาได้2ทางนะครับ ทางสุขาภิบาล2กับสุขาภิบาล3วันนี้ผมลองนั่งป8มาจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปิมาเส้น สุขาภิบาล3นะครับ ค่าเดินทางก็18 บาทครับ พอเจอป้ายรามคำแหง167ก็เตรียมลุกกดกริ่งได้เลยครับ รถจะจอดที่ป้าย185นะครับ หรือลงป้าย187ก็ได้ครับ เข้าได้2ทางเลยครับ ถ้าเข้า รามคำแหง185จะมีรถมอเตอร์ไซค์รอให้บริการเราฟรีอยู่นะครับ พี่ๆเขาใจดีครับ ลองใช้บริการเขาดูนะครับ พี่เขาจะขับไปส่งถึงที่ตลาดเลยครับผมลองชมดูนะครับ ถึงแล้วครับ ตลาด ขวัญเรียมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปดูกันครับ นี่นะครับ ทางตลาดขวัญเรียมนะครับ เดินชมวิวชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ อยากกินอะไรก็แวะทานได้เลยครับ ลองเทียบดูครับ ไม่แน่ใจว่าใครหล่อกว่ากันครับ คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยครับ
แม่ แม่
ก่อนขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งตรงข้ามเรามาดูด้านขวานะครับ จะมีศาลต้นไทรอยู่นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ขวัญในเรียมอยู่ข้างคลองนะครับ แวะชมแวะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ต้นไทรด้วยได้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของตลาดขวัญเรียมนะครับ สะพานที่ข้ามระหว่างสองฝั่งคลองแสนแสบ จะเป็นสะพานโค้งสร้างเรือนะครับ โอเคครับ เราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชมตลาดขวัญเรียมอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นโซนข้างบนจะเป็นโซนปกติจะเป็นโซนค้าขายของเสื้อผ้านะครับ ของเด็กของเล่นอะไรพวกนี้ครับ แต่โซนข้างล่างจะเป็นโซนอาหาร มีทั้งริมคลองและก็ บนตลิ่งนะครับ ลองเลือกชมเลือกหาดูครับ ใครจะนั่งเรือไปชมตลาด มีนบุรี100 ปีนะครับ ผู้ใหญ่ 40 บาทครับ เด็กนั่งฟรีนะครับ สนใจซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลยนะครับ เรือออกเป็นรอบๆนะครับ ต่อด้วยเดินดูของกินก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ครับ เดินให้ทั่วก่อนแล้วค่อยวกกลับมากินครับ ส่วนใครสูงอายุหรือเดินขึ้นไม่ไหวก็จะมีลิฟต์บริการขึ้นชั้น 2 นะครับ นี้จะเป็นฝั่งที่มาจากสุขาภิบาล2นะครับ ที่มาจากทางสุขาภิบาล2ก็จะมีรถ27นะครับจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับค่ารถก็10 บาทนะครับ ตรงข้าม วัดบางบำเพ็ญ เหนือนะครับจะเป็น สถานีดับเพลิงนะครับสังเกตง่ายๆเลยครับถ้านั่งสาย27มาจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เราจะเห็นฟาร์มเฮาส์นะครับตึกฟาร์มเฮาส์ เราก็ลงเราถ้าลงป้ายนี้มันจะไกลนะครับ จากป้ายนี้อีกหนึ่งป้ายครับป้ายข้างหน้าเลยครับ ครับก่อนถึงป้ายหน้านะครับด้านซ้ายมือเราจะเห็น บริษัทเนสเล่นะครับ แล้วก็เราก็ลองหันไปมองขวามือถ้าสามารถมากลับมามองได้นะครับจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเนสเล่นะครับย้ำปล่อยเนสเล่แล้วก็กด กระดิ่งลงป้ายหน้าได้เลยครับ27มาอีกแล้วครับ ถ้าใครที่ขับรถมาพอพ้นเนสเล่แล้วก็เห็นทางให้เลี้ยวซ้ายไปมีนบุรีพวกนี้ครับให้เตรียมยูเทิร์นกลับรถมาได้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นย้ำนะครับ สถานีดับเพลิงนะครับ กดลงป้ายตรงพ้นเซเว่นไปนิดนึงนะครับ แล้วข้ามสะพานกลับมานะครับ ของเราจะอยู่ที่ซอยเสรีไทย 60 นะครับ และเดินเข้าไปไม่ไกลครับ ผ่านวัดด้านขวามือจะมีไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ใครสนใจก็ ช่วยเหลือโคกระบือได้ด้วยนะครับ หรือใครจะให้อาหารปลาปล่อยปลาก็มีนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่ต้นไทรนะครับ เข้าไปกราบไปขอพรขอหวยได้นะครับ ครับมาทางสุขาภิบาล 2 ก็จะเข้าที่วัดบำเพ็ญเหนือนะครับ มีไดโนเสาร์ให้เด็กๆได้ถ่ายรูปนะครับ เราชมบรรยากาศรอบริมคลองไปพลางๆนะครับ ก่อนเข้าตลาดนะครับ เมื่อกี้เรามาจากสุขาภิบาล 3 ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นวัด บางเพ็ญใต้นะครับ มาตลาดนัดขวัญเรียมต้องมาถ่ายป้ายนี้นะครับ ไฮไลท์เลยครับ ไม่มาถ่ายภาพนี้ก็เหมือน มาไม่ถึงนะครับ ถ้าคนมาจากสาย สุขาภิบาล 2 เข้ามาตลาดแล้วก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ ไปเยี่ยมชมตลาดว่ามีอะไรกินบ้าง แต่ผมถ่ายมาจากฝั่งนู้นแล้วนะครับงั้นก็ลองชมภาพ อาหารของกินของขาย ช่วงนี้ มีร้านน้อยลงนะครับเพราะว่าพิษโควิดนะครับบางคนเขาปิดตั้งแต่สถานการณ์โควิดเลยยังไม่กลับมานะครับก็ยังมีขายบ้างพอสมควรนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งริมคลองเย็นๆนะครับ หรือจะตอนเย็นก็นั่งล่องเรือก็ได้นะครับ ถ้าอากาศร้อนก็แวะกินไอติมสองเครื่องก็ได้นะครับ20 บาทหรือไอติมหลอดนะครับไม้ละ5 บาท5 ไม้20นะครับลองอุดหนุนเขาดูนะครับ5 บาทครับ5 บาทย้ำ5 บาทเย็นๆ หรือไปนั่งพักผ่อนชมเรือสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับคนละ40 บาทนะครับย้ำเด็กนั่งฟรีนะครับ โรตีกรอบครับโรตีกรอบ อาหารทานเล่นของใต้นะครับ ดูพี่เขาชงชาชักนะครับ ผมทำภาพให้เร็วเป็นอย่างนั้นเองนะครับจริงๆช้ากว่านี้ครับ เพลงมันมากนะครับแต่ผมไม่สามารถเอาลงได้ ของดีเมืองสตูลนะครับชาชักครับชาชัก เพื่อความสะใจ รีวิวแบบช้าๆ slow motion ให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบนะครับลีลาพลิ้วไหว ของพี่ท่าน ต่างกับสรีระที่ท่านมีนะครับ ห้ามนำคลิปนี้ไปให้พี่ที่ชงชาดูนะครับเดี๋ยวผมจะโดนต่อยครับ จัดไปครับชาชักกาแฟชักครับ1แก้ว ต่อด้วย ผัดไทยนะครับบวกห่อไข่ห่อด้วยครับ10 บาททั้งหมด60 บาทครับ ลองดูนะครับอร่อยครับ ผัดไทยโบราณนะครับ50 บาทบวกไข่ห่ออีก10 บาทนะครับลองชิมดูนะครับอร่อยครับ อิ่มแล้วก็เดินเล่นชิวๆต่อนะครับเผื่อจะได้มีอะไรฝากท้องไปอีกแต่ผมคงไม่ไหวแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกรอบครับผมเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับ จบคลิปสำหรับตลาดขวัญเรียมในวันนี้แล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามโคโจมาโดยตลอดนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามได้เลยครับขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับจุ๊บจุ๊บค่าใช้จ่ายรอบนี้หมดไป151 บาทนะครับสวัสดีครับ